เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหอีกแล้วเหรอโอ้ยคนเดิมเลยไอ้โรคจิตหน้าบ้านเราอะไรอ่ะโอ้โหดูมีการใส่ฟิลเตอร์ใส่ลุงเข้ามาอีกโอ้โหตาโตมาก สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้เราอยู่ใน map LifeTogether แน่นอนค่ะ map นี้เป็น map ที่เราต้องใช้มือถือในการดำเนินชีวิต เพราะว่าใน map นี้เนี่ยมันมีให้เราเล่น Snap Block Snap Block คืออะไร Snap Block ก็คือเราสามารถแชทคุยกับเพื่อน หรือว่าโทรหาเพื่อนใน map นี้ได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะในเกม Roblox นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เรามีภารกิจที่จะมาทำใน LifeTogether ภารกิจก็คือแสดง นี่เลยทุกคนพี่นิวนะจะใช้ตัวละครอีกตัวหนึ่งของพี่นิวเนี่ยในการแต่งเป็น ghost นั่นเองนะ แล้วก็นี้เราเนี่ยก็ทำการถ่ายรูปกับ ghost แล้วเราเนี่ยก็จะส่งไปให้ทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ และเราเนี่ยก็จะบอกกับทุกคนนะว่าเราเจอ ghost นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะมาเนี่ยเดี๋ยวเราขอถ่ายก่อน โอ้โหเดี๋ยวนะเหมียวชาร์กบังเต็มที่เลยทำยังไงไม่ให้เหมียวชาร์กบังเนี่ย เออมายืนให้มันเห็นหน่อย เออให้มันเห็นเห็น ghost หน่อยว่ามี ghost อยู่ด้านหลังอะ่ะ เออแบบนั้นแหละ โอ้โหกำลังดีเลย แล้วก็นี้เราก็ทำการถ่ายเลย แชะแบบนี้นะ ให้รู้ว่าเราเนี่ยเจอ ghost ยืนอยู่ด้านหลัง แล้วคราวนี้เราก็พิมพ์ว่า help me ฉันอยู่ กับอ่ากับ ghost นะคะนี่เป็นไง นี่เราก็บอกกับเพื่อนไปว่าช่วยฉันด้วย ฉันอยู่กับผี แล้วคราวนี้เราก็ทำการส่งนะจ๊ะ ส่งให้กับทุกคนนะที่อยู่ในเซิร์ฟนี้เลย ก็มาดูกันว่าจะมีใครแบบตอบเราหรือเปล่านะ นี่เราก็ทำการส่งไปให้หมดเลยนะ อ่ะโอเค แล้วเราก็กดส่งไปเลยฟึบนะนี่เลยเราก็ทำการส่งรูปให้กับทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟแล้ว ก็มาดูกันว่าจะมีใครแบบตอบกลับเราไหม <laughs> แต่บรรยากาศมันก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวนะหรือว่าเราต้องควรปิดไฟดีให้แบบว่าบ้านเราดูมืดๆหรือเปล่า แต่ว่าตอนเนี้ยมีคนโทรหานะ เออเดี๋ยวลองรับดูดิ อ่ะลองรับดูใครก็ไม่รู้เนี่ยอย่าบอกนะว่าน้องแฟนคลับอีกเนี่ย เบคอนที่ไหนเนี่ยโหลสองโหลสามโหลสี่โหล รู้สึกอ้าวแล้วเขาก็วางสายไปแล้วอ้าว <laughs> โทรมาแล้วก็วางสายไปเลย เดี๋ยวเราลองโทรกลับกันดีกว่านะ บอกเขาว่าเราเจอผีนามาดูกันเขาจะรับไหมเอาไม่รับด้วยตัดสายทิ้ง มีการตัดสายทิ้งด้วยนะอ้าวเขาโทรกลับมาอ่ะ อ่ะลองดูนะจ๊ะอ่ะสวัสดีจ้า รู้สึกว่ามันสามารถพิมพ์คุยกันได้เขาชื่ออะไรเนี่ยอ้าวเดี๋ยว อะไรของนายเนี่ยเดี๋ยวโทรเดี๋ยววางนี่เขาคือคนนี้นะทุกคนนะเราพิมพ์หาเขาก่อนแล้วก็พิมพ์ว่าฮัลโหลนะจ๊ะแบบนี้จ้ะนี่พิมพ์ไปแล้วข้อความเราจะไปขึ้นที่เขาซึ่งก็ไม่รู้ว่ายังไงเนี่ยเพราะว่าการโทรคุยกันน่ะถ้าเกิดอยากรู้ว่าคุยอะไรเราก็ต้องทำการแชทหาเพื่อนไปด้วย ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้วางนะนี่เขาก็ยังไม่ได้วางนะเออเขาคือใครอ่ะแล้วก็เบอร์บอกว่าช่วยด้วยช่วยฉันด้วยนี่เลยเราบอกช่วยฉันด้วยดูก่อนมีคนส่งรูปภาพมานี่เลยเธอคนนี้ส่งรูปภาพมาฟึบอะไรอ่ะอ่ะแล้วเราก็ส่งรูปผีกับเธอคนนี้ดู แต่ว่าเธอก็ส่งรูปเธอคู่ใครมาก็ไม่รู้ <laughs> ไอเราก็นึกว่าเธอจะมาช่วยเราเราเจอผี ส่วนนายเบคอนคนนี้ก็ยังไม่วางสายอีก ในขณะที่ ghost เหล่านั้นก็ยืนตรงนั้น เฮ้ยนายนายยังไม่วางสายอีกเหรองั้นเราขอวางสายแล้วกันนะนายไม่พูดกับเราไปวางสายไปเลยหรือว่าเราเนี่ยต้องไปถ่ายตรงห้องใต้ดินบ้านหลังนี้มีห้องใต้ดินด้วยนะเฮ้ยได้อยู่ลองปิดไฟดิ ปิดไฟเดี๋ยวนะอันนี้คือปิดแล้วเหรอ อ่ะปิดโคมไฟให้มันดูมืด <laughs> โอ้โหคือปิดไฟแล้วมันก็ไม่ได้ดูมืดขึ้นเลยอะหรือว่าต้องไปถ่ายในตู้นี่เฮ้ยเดี๋ยวเออมันถ่ายในตู้ไหมล่ะอันนี้คือปิดหรือเปิดยังเนี่ยอ่ะปิดโอ้โหเดี๋ยวนะนี่คือปิดไฟแล้วนะทุกคนนะมันก็ยังแบบว่าสว่างอยู่แล้วเราก็ให้ ghost เรามายืนด้านหลังแบบนี้อ่ะเดี๋ยวนะขอยืนไกลๆดีกว่านะจะได้ดูเนียนๆขึ้นอ่ะให้ ghost ไปยืนไกลๆด้านหลังตรงนู้นแล้วคราวนี้เราก็เข้า snap box เลยจ้าแล้วก็ถ่ายรูปกับ ghost นะจ้าอ่า ghost อยู่ไหนวะอ่ะ ghost อยู่นู้นเอ้ยมุมนี้เนียนอยู่นะเดี๋ยวขอใส่ฟิลเตอร์ได้ไหมถ้าเกิดใส่ฟิลเตอร์จะเป็นยังไงโอ้โหฟิลเตอร์ติดหน้า ghost ด้วย <laughs> มันจะดูไม่หลอนนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรใส่ฟิลเตอร์เอาเลยนะคือจะบอกว่าตอนนี้เราเอาฟิลเตอร์ออกแล้วนะแต่ฟิลเตอร์ก็ยังไปติดหน้า ghost อยู่เอาใครโทรมาอีกเนี่ยโอ้โหเจ้าเดิมเลยเดี๋ยวไม่รับจะถ่ายกับ ghost โอ้โหไม่ต้องโทรมานะนายคนนั้นโทรมาแล้วก็ไม่ยอมพูดเลยนะ ghost อยู่ไหนวะขอหามุมก่อนอ่ะ ghost อยู่ด้านหลังเอาตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ตรงนี้ให้มันเนียนๆว่ามี ghost อยู่อ่ะเออเอาก้มก่อนก้มนิดนึงอ่านี่ไงนี่มี ghost อยู่ด้านหลังหนึ่งสองสามแชะโอเคนี่เลยส่งไปเลยดูซิว่าครั้งนี้จะมีคนตอบกลับเราไหม <laughs> มันต้องมีสักคนแหละภารกิจของเราจะสำเร็จโอเคตอนนี้เราก็แล้วเราก็ทำการกดส่งเลยฟึบมาเราก็ได้ทำการส่งรูปไปแล้ว <laughs> ดูซิว่าจะมีแบบว่าคนตอบกลับเราไหมนะจะบอกว่าตอนนี้คือเงียบมากเลยไม่มีคนตอบกลับเราเลยอะแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วทุกคนเออจะบอกว่ามืดสมใจแล้วตอนนี้โอ้โหแต่ว่าพอออกมาหน้าบ้านนี่คือสว่างไสวเลยเราส่งรูปที่เราถ่ายกับ ghost ไปสรุปว่าก็ยังไม่มีใครแบบว่าส่งข้อความมาอะไรแบบนี้นะแต่เราก็ยังไม่ลดละความพยายาม <laughs> ตอนนี้มันเป็นตอนคืนใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ถ่ายตรงหน้าบ้านตอนคืนแบบนี้แหละมันดูหลอนๆดีมาเอากล้องมานะจ๊ะปึ๊บถ่ายเลยนี่คือ ghost นะนี่คือ ghost เรายืนอยู่ก็ทำเป็นเหมือนว่าอ่ะ ghost เลยนะ ghost มายืนใกล้ๆหน่อยดิไกลๆไปคนจะไม่เห็นอ่ะ ghost มาใกล้ๆดิเออนั่นแหละอ่าถ่ายติด ghost ถ่ายติด ghost เดี๋ยวขอหามุมก่อนอ่ามุมประมาณนี้เอามุมก้มมุมก้มหนึ่งสองสามฟึบอ่าเรียบร้อยบรรยากาศกลางคืนแบบนี้โอ้โหแล้วก็ดู ghost ยืนอยู่ด้านหลังนี้หลอนมากเหมือนเดิมเลยทุกคนนะแล้วก็ทำการส่งรูปไปเลยจ้าจะบอกว่าตอนนี้พี่นิวย้ายเซิร์ฟนะก็จะเป็นคนใหม่ๆนะก็มาดูกันว่าเซิร์ฟนี้จะมีคนแบบว่าตอบกลับเราบ้างไหมว่าเราเจอ ghost อะไรแบบนี้ไปฟึบตอนนี้นะส่งรูปให้กับทุกคนในเซิร์ฟดูแล้วก็มาลุ้นกันนะว่าจะมีใครตอบกลับเราไหมอุ้ย เดี๋ยว อะไรอะอะไรยืนอยู่ข้างหลังเรา <laughs> เดี๋ยวเออนี่เธอแต่งอะไรของเธอเนี่ยโอ้โหแล้วเขาก็แบบว่าทักทายเราด้วยนะเราก็เลยแบบทักทายเขาตอบกลับไปจะบอกว่าเขาแต่งแบบเออแต่งอะไรเนี่ย <laughs> แต่มันก็น่ารักดีนะแล้วเขาก็บอกว่าโอ้เธอฉันชอบบ้านเธอมากฮะบ้านฉันเหรอโอ้ขอบคุณมากนะโอ้ <laughs> ดูความกางเกงนะทุกคนนะเออความกางเกงแล้วก็ความเสื้อนะโอ้โหแล้วดูเล็บโอ้ my god ดูเหมือนกับว่าใครส่งอะไรมาให้เราอะเนี่ยนะมีคนส่งรูปมาให้เราฟึบไหนดูซิอ่ะโอ้ใส่ฟิลเตอร์หน้าหมาด้วย <laughs> แลบลิ้นด้วยเหรอโอเคอ๋อเราส่งรูปผีให้เขาไงเขาเลยส่งกลับมาแบบแร่อย่างงี้ปะ <laughs> แต่เราก็รู้สึกว่าชอบเธอคนนี้แต่งตัวมากนะแล้วพี่นิวก็เลยบอกว่าเราชอบเธอแต่งตัวมากเธอก็เลยบอกขอบคุณนะในขณะที่ ghost เราคือยืนนิ่งเลย <laughs> แล้วเธอก็ขับรถไปแล้วอ้าวเธอขับรถไปเลยสงสัยว่าเธอแค่มาทักทายเราเท่านั้นเอาแหละเดี๋ยวเรารออีกครั้งหนึ่งนะก่อนที่มันจะเช้าเราต้องรีบถ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเช้าถ้าเกิดเป็นบรรยากาศตอนเช้ามันจะดูไม่น่ากลัวนะทุกคนนะมา ghost มาอีกรูปหนึ่งรูปหนึ่งเอาแบบว่าให้เห็นแบบว่าแบบว่าแบมๆนะจ๊ะจะได้ดูน่ากลัวนี่แบบนี้นะอ่าหนึ่งสองสามแชะเรียบร้อยแล้วเราก็ส่งไปเลยจะบอกว่าครั้งนี้เราส่งแค่คนเดียวก็พอนะงั้นเราเป็นคนนี้ก็แล้วกันนะฟึบมาหนึ่งสองสามจะมีใครตอบกลับเรามาไหมเนาะมีไหมนะโอ้โหรอมานะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะนายคนเมื่อกี้นี่ที่เราส่งรูปกับผีไปอะฟึบไหนดูดิเขาส่งอะไรมาแต่แดอะอะไรอะฮะเอ่อดูเหมือนกับว่าเขาส่งรูปเขามาแล้วก็ยิ้มทำไมนายไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะเฮ้ยอะไรของนายเนี่ยเฮ้ยเออเราส่งรูปกับผีให้อะส่งอีกแล้วเหรออะไรอะโอ้โห <laughs> อะไรเนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาถ่ายรูปตัวเองมานะเออแล้วก็ยิ้มแต้เลยนะแต่ว่านายไปใส่เสื้อก่อนไหมล่ะเออรู้สึกว่าส่งอีกรูปแล้วอะไรเนี่ยโอ้โหในรูปนี้รูปนี้มีมงกุฎดอกไม้ด้วยเป็นไงสวยงามโอเค จะบอกว่าพอเข้ามาเล่นในแบบนี้สิ่งที่ต้องเจอนี่คือปวดหัวมากๆเลยทุกคนโอ้โหเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะแต่ละอย่างนะอ้าวเฮ้ยนายคนเดิมส่งมาอีกแล้วอะไรเนี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่มัน ghost แล้วนี่เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่มัน ghost เราจริงๆนะเฮ้ยแล้ว ghost เราอยู่ไหนเนี่ยอ๋อลืมไปว่า ghost เราอยู่หน้าบ้านลืมมา ghost เข้ามาอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงอยู่นี่โอ้โหอ้าวโอ้นี่นายคนนี้เหรอเนี่ยดูเสื้อผงเสื้อผ้าไม่ใส่ของแท้แล้วดูมายืนเต้นตรงนี้อ่าโอ้โหนี่นายตามหาเราเจอได้ไงเนี่ยนายเป็นโรคจิตหรือเปล่านี่ขออุ้ม ghost เราเข้าบ้านก่อนนะไปดีกว่าเราเจอโรคจิตแล้วแหละอ่าประตูบ้านอยู่ไหนเออ ghost เข้าบ้านก่อน ghost เข้าบ้านก่อนเราเจอโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าโอ้โหตามเรามาถึงบ้านเลยอะเสื้อก็ไม่ใส่ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมากเลยอะโอ้โหแล้วดูยืนเต้นไม่หยุดเลยเราว่าเราไม่ควรเข้าไปยุ่งดีกว่าอะ ghost ลงได้แล้ว ghost ตัวหนักมากเลย ghost จะบอกว่าไม่มีใครกลัว ghost เลยอะในเซิร์ฟนี้อะ <laughs> แต่ก็ยังดีนะที่แบบว่าพอมีคนแบบว่าตอบกลับเรามาบ้างอะเออก็ยังดีเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหอีกแล้วเหรอโอ้ยคนเดิมเลยไอ้โรคจิตหน้าบ้านเราอะไรอะโอ้โหดูมีการใส่ฟิลเตอร์ใส่ลุงเข้ามาอีกโอ้โหตาโตมาก <laughs> น่ากลัวยังอยู่ปะเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยดิยังอยู่ปะเนี่ยโอ้โหยังอยู่อีกเหรอดูเฮ้ยนายนายน่ากลัวมากเลยนะเดี๋ยวเราให้ ghost ไปพักผ่อนดีกว่านะเพราะว่า ghost คงจะเหนื่อยน่าดูนะเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้เดี๋ยว เดี๋ยว มาหน้าบ้านเหรอเนี่ยโอ้โหลอยตัวด้วยเดี๋ยวเราไล่นายคนนี้ก่อนดีกว่านะไปออกไปออกไปเลยจ้าไปเลยนายอย่ามายุ่งกับเราไปไปเลยนายอย่าเอาโทรมาด้วย <laughs> ไปไปได้แล้วเรากลัวนายเอาส่งอะไรมีกันเนี่ย <laughs> ส่งมาใน Snapbox แล้วเหรออะไรอ่ะ ฮะ ส่งอะไรโอ้โหส่งรูปเราเดี๋ยวนี่นายถ่ายรูปเราเหรอเนี่ยแล้วดู ghost เรายืนอยู่ด้านหลัง <laughs> เดี๋ยวนี่นายมันน่ากลัวมากเลยนะนายไปเถอะนะที่นี่ไม่เหมาะกับนายหรอกแล้วก็ไม่เหมาะกับเราด้วยโอเคทุกคนสรุปว่าภารกิจของเราใน Life Together ในคลิปนี้ถือว่าก็ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่าเราเนี่ยส่งรูปที่เราถ่ายคู่กับ ghost ไปก็ไม่ค่อยมีคนตอบกลับเราวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดใครอยากให้ลองมาทำภารกิจอะไรใน Life Together ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บแต่ก่อนจะไปนะสงสัยมานานแล้วว่าไอเนี่ยมันคืออะไรโอ้โหเดี๋ยวนะ อ๋อมันคือที่ดูดฝุ่นอัตโนมัติเอ้เราก็ว่ามันคืออะไร <laughs> มันคือที่ดูดฝุ่นอัตโนมัตินี่เองอ่ะเฮ้ยดูเหมือนกับว่านายคนนั้นไปแล้วนะเฮ้ยเขาไปแล้วเหรอโอ้ my god เขาไปแล้วเขาไปแล้วบอกเลยนะว่าเป็นโรคจิตที่แบบว่าน่ากลัวมากๆเลยทุกคนนะแต่รู้สึกว่าอ่ะมาด้านหลังแล้วเอ้เราก็นึกว่านายจะไปแล้วนี่นายยังอยู่เหรอเนี่ยฮะเป็นไงโทรหาด้วย <laughs> เป็นไงล่ะโอ้โหโทรหาอีกแล้วไปนายกลับบ้านนายไป